เนี่ยป้าสาลูเนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืม อื้อฮือ มือเขาอาจจะจับไม่ทันดูดิโถลูกเอ้ย กินมาอร่อย
โถ
โอ้ยลูกเอ้ยน่าป้อน
พูด
โอ้ย
มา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 เชิญ
อืม
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยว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 ลูกใจเย็นใจเย็น
อารยาเอ๊ย ลูกเอ๊ย ทุลักทุเล
มา
ต้องเตรียมไว้ก่อน
พี่เมย์ให้อาเชอร์กินแล้วนะ
เออ
จ้ะ
ไป
กินไปเถอะอืม
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเล่นตก ดิ้นไง
เออ โถ ลูกเอ๊ย ไม่ทันใจอะ
นะ
โอ้
บ่
ย
น ๆ ๆ
อร่อยหวานหนู
เฮ้ยคนสวยเนี่ย
มันที่ไม่ค่อยเลอะ เขากินเป็น คุณยายป้อนใหญ่ไปอ่ะอารยาต้องป้อนเล็กๆเขากินไม่เป็นเขาดูดเอา ไม่ใช่เหมือนเธอไอ้เชื่อเขากินเป็นอ่ะเขา
อืม โอ้ยเลอะหมดแล้วลูกเอ้ย
แค่นี้ก็ไม่ทัน <laughs> อารยามีความเข้าใจว่า มันจะเหมือนนมอะ คือมันจะมาตลอด ๆ ไหลมาเรื่อย ๆ อะ ไม่มีหยุดอะ
เรื่องอะไรเนอะ
พอหยุดก็ร้องทันทีอะ น่ะ ๆ น่ะ ๆ ดิ้น <laughs> อารยาลูก
สตรอเบอรี่
ใจเย็น ๆ คุณหญิง อุ๊ย องค์หญิงเพคะ ทำไมนอนอย่างงั้นล่ะลูก
ก้นดิ้นไง
องค์หญิงเพคะ ดูท่าองค์หญิงสิ
ไม่
องค์หญิง ทำดี
ไม่ทันใจอ่ะ
ๆ นางสนมจัดการ
โอ้โหเลอะหมดแล้วแม่
โอเคป้อนไม่เลอะป้อนทีอ่ะ
เออ นางสนม
มาเนี่ย
อื้อฮือ อืม ๆ ๆ นางสนมทั้งหลายอะ
เห็นไหม
เขาเอามือเข้าไป
เลอะไหม
จัดการเจ้าหญิงหน่อยสิ อืม โอ๊ย องค์หญิงเพคะ อย่ากระเต็ดกระเต็นค่ะ อย่าสวิงสวาย กินดี ๆ
เคี้ยวก่อนยังไม่หมด
นางสนม อย่าบังอาจมาสอนองค์หญิง
แม่ปล่อย ปล่อยเขาปล่อยเขาเดี๋ยวเขา
อารยา หนูเอ๊ย องค์หญิงมีความเข้าใจว่ามันจะมาเรื่อย ๆ เหมือนนมอะ
มาดิ มาดิ กินได้มา มา ใครจะเร็วกว่ากัน
น้อย ๆ น้อย ๆใจเย็น
มา มา มา
อืม องค์หญิงเอ๊ย
มา กินเร็วเหรอ มา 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 กินเร็วเหรอ
โอ๊ย ระวัง ระวัง
มา กินเร็วเหรอ
นี่ อย่าทำองค์หญิงของฉันอย่างงั้น เดี๋ยวเหอะ
มา มาเนี่ยนะไม่ทันร้องนะ หมดโถต้องให้มือโปร
องค์หญิง
ไม่เลอะด้วยยังไงล่ะ
องค์หญิง โอ๊ย ตายแล้ว องค์หญิงลูกแม่
เดี๋ยวร้องบ้านแตก
องค์หญิง เสด็จพ่อมาแล้ว เสด็จพ่อ ดูสิเพคะ โอ๊ย
อืม
ทันใจทันใจ
โอ้โฮ
happy
อื้อฮืออืมโอ้โฮกินเถอะ
ทันใจ happy
ฉันจะเอามาคนละสองลูกนะนี่ไอ้สามลูกเหมือนเดิม คนละครึ่ง
โอ้โฮ
เดี๋ยวมึง
อ่อนโยนกับคุณหญิงหน่อยค่ะ เดี๋ยวเหอะ
อะไรนี่ไม่ได้อะไรเลย เขากินเขาแค่เร็ว
นางสนมนี่
นี่
เราเดียมดี
เขา
ๆ
ไม่เปลอะเห็นไหมเล่าเธอเธอ
อืม
เขารู
พ้อไปทางโน้นบ้างไปดูคนโน้นกินบ้าง
happy เห็นไหมล่ะ happy ไม่ทันนะ ไม่ต้องร้องเลยเห็นเลาะนั่นน่ะ
อา น่ะๆ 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 องค์หญิงเอ๊ย โอเค องค์หญิงเพคะ
เอามือออก เอามือออก
นั่นนนก็ทะเลาะกันแล้วเนี่ย
เอามือออก
ฮะ
เฮ้ยดีใจดีใจตื่นเต้น
โอ้โฮ ๆ
มาป้อนทัน
ถวายทองให้มันหน่อยค่ะ ถวายทองให้ มันหน่อย <laughs> องค์หญิงถวายทองให้หน่อย นางสนมคนเนี้ยค่ะ ฮะ เบ่งออกมาค่ะ องค์หญิงถวายทอง เป็นของกำนัล <laughs>
กินหน้าป้อน
โอ้โฮ
น้อยน้อยไปด้วยนะ
ลูก
น้อยๆด้วย
อร่อยน้อยน้อยอะอร่อยนะน้อยน้อยไปด้วยเลย
น้อยๆ